สวัสดีครับท่านนายกท่านปลัดแล้วก็ผอ.กองสาธารณสุขทุกท่านนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับการควบคุมโรคกำจัดยุงนำโดยแมลงนะครับปีนี้ไข้เลือดออกระบาดหนักที่สุดในรอบหลายปีนะครับล่าสุดมีจดหมายด่วนจากกระทรวงสาธารณสุขติวานนท์ โดยรองปลัดกระทรวงนะครับขอความร่วมมือรณรงค์ให้ทุกหน่วยงานเตรียมอุปกรณ์ในการกำจัดตัวแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับทั่วประเทศเลยตรงนี้ผมจะอัปโหลดตัวข้อมูลให้กับท่านซึ่งผมจะอัปโหลดตัวไฟล์ตัวนี้ให้กับท่านที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับได้รับทราบนะครับซึ่งจะมีเกี่ยวกับตัว จดหมายกลางจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับชี้แจงเกี่ยวกับการจะซื้ออุปกรณ์การกำจัดยุงและแมลงนะครับซึ่ง ทางถ้าหากหน่วยงานไหนเนี่ยที่ไม่มีอุปกรณ์ในการพ่นยุงนะครับเช่นเครื่องพ่นหมอกควันน้ำยากำจัดยุงน้ำยา ต่างชนิดต่างๆรวมถึงทรายอะเบทนะครับก็สามารถจัดซื้อกับทางบริษัทเราได้นะครับซึ่งบริษัทเราจะเป็นบริษัทที่มีสินค้าควบรวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับการกำจัดยุงทุกประเภทเลยนะครับเนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยมีผู้คนจำนวนมากนะครับเป็นไข้เลือดออกในปีนี้แล้วก็มีหลายหน่วยงานเนี่ยที่ถูก request มาให้ไปฉีดพ่นตามตำบลแล้วก็ตามชุมชนต่างๆนะครับแต่ทางหน่วยงานเนี่ยยังไม่มีอุปกรณ์ในการกำจัดตัวยุงเลยดังนั้น เราก็อยากจะเชิญชวนทางหน่วยงานทุกท่านครับให้จัดเตรียมอุปกรณ์ในการกำจัดยุงเนี่ยให้เพียบพร้อมเลยตามจดหมายเร่งด่วนที่หลายหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางของทางองค์การปกครองท้องถิ่นนะครับได้ส่งจดหมายด่วนแจ้ง request ให้ทุกที่เนี่ยจัดเตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับฝนก็ยังตกหนักอยู่ตลอดต่อเนื่องทุกวันนะครับครอบคลุมทุก ภาคของประเทศไทยเลยแล้วไข้เลือดออกนะครับอัปเดตตามจำนวนล่าสุดนะครับก็คือมีผู้ติดเชื้อจำนวน เท่านี้เลยนะครับซึ่งถ้าหน่วยงานไหนยังไม่มีอุปกรณ์ในการกำจัดยุงและแมลงนะครับเราขอแนะนำตัวเครื่องจากทางบริษัท ENRICH FOGGER นะครับซึ่งอยู่ในราคาบัญชีมาตรฐานครุภัณฑ์กลางนะครับซึ่งออกโดยสำนักงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งทุกรายการตัวนี้เป็นรายการที่สามารถซื้อขายได้ ตามระเบียบ ข้อกำหนดของทางราชการท้องถิ่นนะครับแล้วก็สามารถซื้อขายกันได้ทุกประเภทเลยโดยมีทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันนะครับก็คือเป็นเครื่องพ่นหมอกควันของตัวการเกษตรนะครับซึ่งตั้งได้ ห้าหมื่นเก้าพัน เป็นเครื่องพ่นหมอกควันที่ใช้ในตัวสาธารณสุขที่ตั้งได้ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็รวมถึงเครื่องพ่นละอองฝอยละเอียด ยู แอล วี สะพายหลังระบบโรตารี่นะครับซึ่งใช้ในงานสาธารณสุขตัวนี้ก็สามารถตั้งงบได้ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองครับ จะเป็นตัวยี่ห้อตัว Super Rotary นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว เครื่องพ่นละอองฝอยพร้อมหัวพ่นละเอียด หรือเรียกง่ายๆว่า Mist Blower with ยู แอล วี Nozzle นั่นเองนะครับ จะเป็นการสะพายหลังระบบพัดลมนะครับ ที่ใช้ในงานสาธารณสุขก็สามารถตั้งงบได้ เก้าหมื่น นั่นเอง แล้วก็อีกตัวนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่พ่นละอองฝอยละเอียด หรือเรียกง่ายๆว่าเป็น ยู แอล วี ที่ติดอยู่บนท้ายหลังรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะจัดซื้อได้สองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกจะเป็นสองหัวพ่นนะครับ ที่มีตัว สิบสาม แรงม้าขึ้นไป แล้วก็จะมีอีก ตัวหนึ่งที่เป็นสี่หัวพ่นนะครับ จะเป็นตัวที่พ่นทั้งหมด สิบแปด แรงม้าขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะจัดสรรเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้ได้เลยตามความเหมาะสมที่หน่วยงานเนี่ยจะลงพื้นที่ในจังหวัดของท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ของ เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ดอท เน็ต หรือว่าโทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับ หรือท่านใดที่มีคำถามตรงไหนเนี่ยก็สามารถทักไลน์มา สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หรือสามารถไปพบเจอเราในงาน สันนิบาตและงานอีเวนต์ต่างๆของราชการได้เหมือนกันครับ